Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
Now โอเค กินครับ อู้บอกว่าไม่มี nuke นะ เอา shit ไม่ใช่เนาะ Optional Restore Power Gen Elevator Holy shit จริงๆแล้วเราควรจะเอาชุด power armor บางทีว่า น่าจะเอาบ้าง อ่า ยิงหน้าไป โอเค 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 ตาย กูตาย กูจะตายแล้ว โอเค โอเค ฉีดเข้าไป ปัญหาคือแม่งมึงลุมกูแค่นั้นแหละ ไม่ใช่มึง <laughs> ไม่ได้จะเลงมึงครับโทษ โอเค เคลียร์ โอ้ เคลียร์ด้วยไม่น่าเชื่อ มีอะไรบ้าง Fuel Cell แน่นอน Improve Focus Furry Laser อยากจะเก็บมาแต่ของพี่จะเต็มพี่ไม่เก็บแล้วกัน
Don't think I can pick this.
Unlock ไม่ได้ จริงๆพี่ควรใช้ปืนพกสู้มันดีวะ ไอไอไอพวกชุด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  power armor เมื่อกี้ อ่าฮะ armor นี่วะ <laughs> ไม่เอา armor bench จะเอา weapon bench จะได้ตีบวกอาวุธเรา กระสุน shotgun นี่ไง weapon bench อ่า เมื่อกี้เราเก็บปืน Focus Flurry Gamma Wave อ่า add bat add burn better burning damage better let ammo capacity ให้ดีเนี่ยพี่ว่า เพราะว่าปืนเราเราใช้แค่ Proton Alligator Gamma Wave ดีกว่า ใช่ไหมใช่ Gamma Wave ดีกว่า หรือเปล่า Defect Sight Beam Focuser เราก็ใช้ Beam Focuser ใช่ป่ะ พี่รู้สึกจำได้ อ่า โอเค ถอด ฝากถอดไม่ได้ มันถอนไม่ได้ scrap ได้ไหม scrap ได้พลาสติกสี่ชิ้น แล้วเราจะได้ชิ้นส่วนคืนป่ะ ไม่ได้เลยนะ scrap คือ scrap ทิ้งหมดเลยเนาะโอ้เสียดายอ่ะพี่ว่าการ scrap เกมนี้คือ scrap ทุกอย่างทิ้งคือเราอยากได้แค่ mod อ่ะเราจะ scrap เอา mod มาใช้อ่ะแต่มันมันไม่ให้ไงมันแบบว่า scrap ทีคือ scrap หมดเลยทุกอย่างหายหมดเลยช่างมันป่ะอ่ามีอะไร เดินหาเผื่อมีอะไรเก็บบ้าง เมนทัลเอามาเค็มแต่ดีต้องไปทางนั้นทางนี้ Fuel Cell Butterhood Holotech Engineer Armor เอ๊ะไม่เอาไม่เท่เกือบเท่แล้วดูงี้เกือบเท่แล้วแต่ไม่เท่อ๋อเนี่ย Activate
That'll do it.
Yeah Complete optional restore power มีอะไรอีกไหม
No way I could pick this.
Shit expert แม่ถ้าไม่ expert แล้วก็นะนี่ก็กลับขึ้นลิฟต์ใช่ป่ะไม่ใช่นี่ว่ะว้าวดอกมีดไหลลงมาเลยอ่าแล้วทางนั้นให้ไปไหนต่อไปไปไหนต่อวะจะรู้ไหมเนี่ย Power Armor อยู่ข้างบนต้องตรงไปทางนี้แหละใช่ไหมเนี่ยตรงไปทางทางนี้แหละตรงไปไหนวะอ่าเดี๋ยวนะทางไหนวะก็คือว่าเรามาทางนี้ใช่ไหม radiation พุ่งอ๋อ shit ก็ขึ้นลิฟต์มั้งใช่ไหมเออพี่ว่าลงลิฟต์ไม่ใช่ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ป่ะอ่านั่นแหละบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวมันวาร์ปมาไม่ต้องห่วงมายังจะมีพวกนี้มาดักตุ๋ยเลยไหมเนี่ยอาจจะต้องได้ใช้พวกไซโคพวกบัฟสู้แล้วพี่ว่าจังหวะนี้เพราะมันมากันเยอะๆจริงนั่นไงมายิงก็ไม่โดนโว้ยยิงไม่โดนโว้ย critical เพรเพรดิ reload อยู่ <laughs> fuck critical เพรหมากัดกัดขามาเลยต้องมีดกัดแขนมาเลยนั่นแหละพิ้วเละอ่าเรียบร้อย พอสู้พวก Brotherhood Steel มันใช้มันใช้ปืนเลเซอร์กันเยอะไงเราจะได้กระสุนปืนเลเซอร์คืนแน่นอนจริงไหม พี่เชื่อว่าอย่างนั้น โอเคมีอะไรกินอีกไหม อ่าเนื้อหมา อืมกินเข้าไป เติมเลือดเรื่อยๆเพราะว่ายังไงก็เสียเลือดเยอะเกมนี้พี่ว่า เละ โอ้เหี้ย เอาป่ะ เอาป่ะ ตัวตัวป่ะ ตัวตัวป่ะ ตัวตัวป่ะตัวตัวป่ะ <laughs> ตัวตัวป่ะ ตัวตัวป่ะอืมเข้าหน้าไปหลับตาเลยทีเดียวแสบตาสินะ ใครยิงวะเฮ้ย น่าแดกแม่งเลยด็อกมิดแดกหัวแม่งเลย นั่นแหละ ตายแล้วอย่าพูดเยอะ มีอะไรวะโบทรัช ยูนิฟอร์ม หมวกเท่นะยะหล่อน Combat Armor แต่หมวกเราดีแล้ว มีอีกไหมจะมีจะมีใครหาเรื่องกูอยู่ไหมครับ อ้าวสดน้ำสิครับ สดชื่น สดชื่น <laughs> คือติด radiation ก็ไม่เป็นไรน้องเติมเลือดให้เต็มดีกว่าพี่ว่าสำคัญที่สุด เหลือเชื่อคือน้ำยังน้ำยังใช้ได้ยังน้ำประปาใช้ได้อยู่นะน้องแม่ เป็นไปบ่ได้ Don't give up skeleton ศพใครเนี่ย เหมือนมันยิง missile โดนตัวเองไว้ตัวนี้ <laughs> ชัวร์เลยยิง missile โดนยิง missile โดนตัวเองชัวร์เลยนี่
Something's out there.
จ้ะ มันมีคนได้ยินเสียงพี่ด้วยนะแม่ เปิด ฮัลโหล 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 fuck หัวหน้านี่ว่ะ กัดมันดอกมิดกัดมันเลย นั่นแหละ หยุดยิงหมากูได้แล้ว อย่าแล้วก็อย่าไม่ต้องยิงกูด้วยนะหยุดยิงหมากูแล้วก็อย่ายิงกูด้วยอืม เรียบร้อย legendary เลยนี่ว่ะ จะใช้นี่สู้ทั้งนั้น mutate ด้วยนะโอ้โห เพิ่มเลือด เฮ้ย For the Brotherhood เหรอ ฮะเรียบร้อย Brotherhood อะไร เมื่อกี้จริงพี่ใช้ระบบอะไรนะครับระบบอะไรนะครับระบบเข้าเข้าเข้าที่กำบังเกมนี้รู้ป่ะ บอกอย่างที่บอกเกมนี้มีระบบมีระบบที่กำบังด้วยแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เวลาเป็น third person มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันทำไม่ได้บ้างอะไรง่ายๆ Rapid Piston อะไรเนี่ย Bandage Scissor Cell ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Faster Fire Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Faster Reload บ้า เอาไปซะดีไหมเอาไปแล้วกัน ยิงเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ reload ขึ้นเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะ เจ็บเจ็บเจ็บหาอะไรกินด่วน นั่นแหละนั่นแหละเต็ม อย่าลืมเติมเลือดเสมอเกมนี้พี่ว่า จริงๆแล้วไม่ต้องขึ้นมาสู้พวกนี้ก็ได้พี่ว่าจริงเพราะว่ายังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วมันแค่มันให้แบบเหมือนกับขึ้นมาเพื่อตีเอาเอา legendary item legendary เฉย ตีเอาของเฉย ซึ่งพี่ชอบตีเอาอยู่แล้วตีเอามัน แต่พี่แต่พี่ไม่ชอบที่แบบว่าพวก legendary มัน mutate ได้ <laughs> มึงเป็นคนนะเว้ยบางทีอะไรเงี้ยมึงคนนะ มึง mutate ได้ไงเนี่ย พี่ขึ้นเดินขึ้นอ๋อจริงมันเดินลงก็ได้อ๋อ
Let me end it.
คิดที่ข้อพิว คือจริงแล้วมันเดินลงได้ว่างั้นใช่ป่ะ แต่พี่ใช้ลิฟต์ไปแล้วแต่พี่จะเสือกขึ้นมาว่างั้นแหละง่ายๆอ้าว มองไม่เห็นเว้ย Surgeon ยศสูงนะยะหล่อนสูงแล้วย่อนสูงแล้วหล่อนฮะสูงเลยเหรอสูงเลยเหรอสูงเลยเหรอฮะ เรียบร้อย อย่างว่าคือจริงๆแล้วเราไม่ต้องมาสู้พวกนี้ก็ได้เราจะลงไปเลยก็ได้เพราะว่าเราผ่านแล้วไงใช่ไหมเออเพราะเราใช้วิธีการเปิด ไอ้นั้นเอาใช่ไหมเปิดสวิตช์ลิฟต์เอาใช่ไหมแต่เรา <laughs> แต่พี่เสือกจะเดินขึ้นมาว่างั้นแหละง่ายๆ หาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยเล่นพี่ เผื่อมันมี item อ่ะอยากรู้มี item ไหม ทลี่แคป mini nuke ออกมา <laughs> ใครหาเรื่องกูบึ้มนะครับบอกก่อนบ้านบึ้มนะครับ อ๋อนี่ไปอ๋อนี่เรากลับมาที่เดิมกลับมา balcony แล้ว เราก็นึกว่าเปิดประตูธรรมดาไหมให้ตายเถอะ What อ๋อมาระเบียงนี่เลยโอเค ดอกมี found something ซับเจออะไรจ้ะลูก ครับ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 เจออะไรครับ ขยะหรือไงฮะครับ ไหนอะ มึงเจออะไรครับด็อกมีมึงเจออะไรเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะ ออกมาเสียเวลาเปล่ามาเร็วให้ตายเถอะ อ่ะ โอเค ไม่ได้ save นานก็ save save ไปบ้างนะ โอเคเราจะกลับลงไปดีกว่าเพราะว่าน่าจะหมดเนื้อเรื่องของทีมพี่ว่าน่าจะเก็บหมดพี่ว่าพี่น่าจะฆ่าหมดแล้วมั้งพี่ว่า <laughs> การตาย What What the fuck <laughs> What the fuck What the fuck ศพไม่นิ่ง นายเป็นไรนาย ดูท่าตาดูมันตาย <laughs> อุ้ย <laughs> สุดยอด โอเคป่ะลงกันดีกว่าพี่ว่าเราขึ้นมาสูงไปแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วที่ให้มันให้ optional mission แล้วเรามาจากทางไหนวะจะว่าไปทางนั้น ทางนี้ป่ะ พี่ชักหลงพี่พี่หลงทางจริงตอนนี้พี่บอกตรงพี่หลงทางจริงนะเนี่ย ที่เดี๋ยวนี้เก็บหมดแล้วใช่เพราะเรามาจากทางนี้ใช่ไหม Don't give up skeleton นี่มั้งทางนี้ที่เรามาใช่ป่ะ ใช่ผ่านห้องน้ำนี่ใช่ไหม เราก็จะลงไปข้างล่างอ่ะฮะ ใช่ปั๊บ ตรงนี้อ่ะฮะ yes เกือบหลงแล้วไงกู หลงมานี่อายเขาตายห่า แล้วตัดด็อกเตอร์อีตัดอีเจด็อกเตอร์นะไปอีด็อกเตอร์นะ ว้าวมีสเกลมี Protectron ด้วยอ่ะ คือไม่อยากเปิดไอ้ Protectron มาคือมันยิงเรามาทำไงเนี่ย อ่าฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมากดตรงนี้ พี่จะลองคำว่า salt salt ไม่ถูกเลยแปลว่าไม่มี S A L T แน่นอน โดมโดมถูกหนึ่ง น่าจะเป็นตัว O ไม่ก็ตัว E พี่ว่า โอเคใช้นี่ได้ละ ดู remove นี่อาจจะเป็นอาจจะเป็น beat ก็ได้ ตอนนี้ โคก็ได้ เดี๋ยวเราหาตัวอะไรนะ remove อีกอันหาตัว reset พี่ว่าจะหาตัว reset ให้ได้ ยัวอาจจะใช่ตอนนี้ เดี๋ยวนะ beat beat ไม่ใช่เพราะ beat beat ไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมเพราะว่า ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเถอะ โอเคสักครู่หนึ่งพี่หาเองแล้วกันแม่
Nice.
โอเคเรียบร้อย Turret Control อ่าไม่ไม่ต้องเปิดหรอก Protectron ก็ไม่ต้องหรอกพี่ว่าเรียกมาเกิดมันตีเราขึ้นมาทำไงเนี่ย จริงๆนะพี่ไม่เป็นงั้น Protectron พอเสกออกพอเรียกมันมาปุ๊บเสร็จมันชอบตีเราแค่นั้นพี่สงสัยไม่เป็นไรมันเห็นเราเป็นศัตรูขนาดนั้นเลยเหรอ เราอุตส่าห์ให้ชีวิตกับมึงนะเว้ยอะไรเงี้ย ป่ะ กดลิฟต์ ไปกันต่อด็อกมีดมาเร็ว <laughs> ไม่เป็นไรมันโหลดมาอยู่แล้ว เป็นวิธีที่ฉลาดนะในการที่จะโหลดใช่ไหมมันโหลดมันโหลดมันโหลดตัวละครด้วยการขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เอา คือลิฟต์มันก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงจริงๆหรอกมันก็แค่เปลี่ยน map เฉยๆแค่นั้นแหละ นะ save เพื่อความปลอดภัย มีจะมีกับระเบิดไหมเนี่ย
There's the reactor. Not a bad piece of work for its time.
นั่นไง reactor อ่ะฮะ อ๋อนั่นแหละ reactor โอเค ป่ะ ตามก้นข้าพเจ้ามา หรือถ้าจะให้ดีก็ช่วยไปเหยียบกับระเบิดให้บ้างก็ดีนะ ตอนนี้กูกลัวกับระเบิดเหลือเกิน มันต้องมีบอสที่ตีสักตัวเดียวพี่ว่า
Security's too tight.
ถูกใช้ อ่า fusion cell จริงถ้าเรามีตาวาเลนไทน์มามาด้วยจะดีมาก แต่ไม่มีนะช่างมันเถอะ อะไรที่มันไม่มีก็ไม่มีแหละอย่าไปคิดมากใช่ไหม มีสูตรด้วยอะ มีชุดอะไรนะชุดชุดอวกาศด้วยนะ ฮะ บ้าของดีอย่าเพิ่มเลือดเพียบ ไปด็อกเตอร์ตามก้นข้าพเจ้ามา <laughs> คือบรรยากาศห้องเหมือนจะโดนโดน ambush อะเล่น Dark Souls เยอะไปก็งี้แหละ
Guess they weren't so good at mitigating radiation back in those days.
พาไปนู่นเลยเหรอ
Levels are almost off the charts. I'll monitor things from
นี่กูต้องพาไปอย่างนั้นเลยเหรอ มี Protectron หลุดออกไปด้วยนะ ผมไม่ใช่ว่าต้องสู้ Protectron ที่ว่าหรอกนะ เดี๋ยวสำรวจกันจะพึ่ง เลด X Master Unlock โอ้โห
Locked tight.
ล็อกไทอ่ะ แฮกอีกแล้ว Genius สักครู่เดียว
That's it.
โอเคได้แล้วแม่ เกือบแล้ว ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะก็คือเมื่อกี้รู้สึกว่าพี่เกือบอะไรนะกำลังงงว่าระหว่าง door แล้วก็มี floor แล้วก็มี story ซึ่ง story ถูก เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้มาก Personal Instant Match fuck it <laughs> เผื่อมันจะมีข้อมูลอะไรที่แบบอาจจะขึ้นเป็น quest หรือเปล่าพี่กดไปงั้นแหละพี่ไม่ได้กะอ่านอยู่แล้ว ถ้าน้องอยากอ่านน้องก็กด pause แล้วก็อ่านเองได้ไม่ต้องพี่ไม่ต้องอ่านให้ฟังหรอก Lock disable อ่าฮะ Protectron control อ่า กลัวไม่ต้องหรอก Protectron พี่กลัวมัน เรียกมาทีไรแม่งชอบกระทืบกูทุกทีเลยมันเป็นอะไรไม่รู้ อ้าวนี่ไงเปิด save เปิด save ด้วยอะไรนะอันนี้แทน มีปืน magnum ให้ด้วย แต่ปืนนี้เรา damage เป็นร้อยเลย ไม่เอาใช้ save ใช้อะไรนะ password ในการเปิด safe hack ง่าย pick lock เอายังยากกว่าเลยพี่ว่า กด นี่คืออะไร
Now cycling airlock. Please wait.
airlock
Initiating decontamination.
คือแล้วด็อกเตอร์ไม่มาด้วยกันเหรอครับ เอาฉีดกูด้วยเอาเอาชิบหายแล้ว <coughs>
Decontamination complete. You may proceed.
Thank you วู้ โอ้โห
Please.
radiation พุ่ง เฮ้ย
Decontamination complete.
โอ้โห ดูเลือดพี่ เฮ้ย
Allie.
Looks pretty dangerous in there. You have any sort of radiation protection on you?
มีชุดกัน radiation ไหม
Can I just close my eyes and run fast?
หลับตาแล้วเดิน เข้าไป ได้ไหม
Joking in the face of mortal danger, always a good sign.
<laughs> คงไม่ได้หรอกบอกตรง
Here, I got a couple of doses of Rad-X, but I seriously doubt it'll do the job.
ใช้เลด
See,
X อ่า
this is why I wore the suit.
หาชุด ด้วยแล้วกัน
Look, they worked on the reactor here. They must have had some kind of protection.
เห็นแล้วก็ ไอชุดเมื่อกี้ที่เราเห็นเมื่อกี้ จริงเขาวาง
Poke around and I'm sure you'll find something.
ไว้ให้เราใส่จริงพี่ว่า